ดาวพฤหัสบดีย้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศี ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่ ถือเป็นดาวสุภเคราะห์ที่ให้คุณกับดวงชะตากับคนทั้ง สิบสอง ราศี โดยในทางโหราศาสตร์มีคำกรกล่าวไว้เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดีไว้ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดังนั้นดาวพฤหัสบดีจึงหมายถึงปัญญาการศึกษาการแพทย์ งานวิชาการ ศาสนา ผู้หลักผู้ใหญ่ กฎหมาย ศีลธรรม คุณงามความดี ความถูกต้อง ดังนั้นหากดาวพฤหัสบดีในดวงเดิมของใครอยู่ในตำแหน่งที่ดี ก็จะส่งผลให้คุณได้รับความสุขประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงในเรื่องนั้นๆ เปรียบคล้ายกับการที่มีเทวดาคอยคุ้มครอง และเมื่อดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวใหญ่ให้คุณกับดวงชะตาย้ายเข้าไปอยู่ในราศีใด ก็จะให้คุณกับดวงชะตาคนคนนั้นในทุกๆเรื่อง อีกทั้งมีความเชื่อว่าถึงแม้ว่าดาวดวงอื่นจะไม่ให้คุณกับดวงชะตา แต่หากเจ้าชะตาใดมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ดี ก็จะช่วยให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ และทำให้คุณรอดพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี โดยปกติแล้วดาวพฤหัสบดีจะโคจรในแต่ละราศีหนึ่งราศีใช้เวลาหนึ่งปี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีจะย้ายจากตำแหน่งราศีเมษเข้าสู่ตำแหน่งราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ดาวพฤหัสบดีที่ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีพฤษภในครั้งนี้ ถือเป็นตำแหน่งด้านการเงินของโลก และตำแหน่งด้านการเงินของประเทศไทยด้วย และได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าตำแหน่งจุลจักร และยังอยู่ในตำแหน่งเดียวกับดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวแห่งภัยอาเพศ นวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นในภาพรวมของโลกและของประเทศไทยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ตามความหมายของดาวพฤหัสบดี แต่ก็จะมีความแปรปรวนหรือเกิดการเกิดนวัตกรรมใหม่ๆทางด้านการเงิน ให้ได้เห็นตามความหมายของดาวมฤตยูเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ผลของการย้ายของดาวพฤหัสบดีในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีอิทธิพลต่อคนทั้ง สิบสอง ราศี มีดังนี้ ดาวพฤหัสบดีย้าย ทำนายดวงชะตาชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมีน ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัว และดาวตัวแทนด้านการงานของคนลัคนาราศีมีน โดยก่อนหน้าที่ดาวพฤหัสบดีจะย้ายในครั้งนี้ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราศีเมษ ถือเป็นตำแหน่งด้านการเงินและทรัพย์สิน แถมด้วยตำแหน่งราชาโชค ทำให้ในช่วงที่ผ่านมาคนลัคนาราศีมีนดวงดีในเรื่องการหาเงิน มักจะมีรายได้เข้ามามีการหมุนเวียนเงินดีขึ้น ผู้ใหญ่จะให้โอกาสในเรื่องการงาน ส่งผลให้การเงินดีขึ้น โดยในช่วงที่ผ่านมาคนลัคนาราศีมีนมักมีความขยันขันแข็ง มีกำลังกายกำลังใจที่ดีในการทำงาน และจิตใจของคุณก็มุ่งคิดแต่จะหาเงินในทุกๆช่องทาง เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปี ดาวพฤหัสบดีจะย้ายไปตำแหน่งราศีพฤษภ ถือเป็นตำแหน่งที่สามของลัคนา ดังมีคำกรกล่าวไว้ว่า พฤหัสบดีเป็นสามถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภา หมายความว่าบุญกุศลใดที่คนลัคนาราศีมีนเคยได้ทำไว้ จะถึงเวลาส่งผล จะมีคนเกรงใจ อีกทั้งเป็นช่วงที่ได้โชคลาภและให้ผลดีเกี่ยวกับสังคม พี่น้องเพื่อนฝูง ชีวิตจะกลับมาสานสัมพันธ์กับเพื่อนหรือญาติที่เคยห่างเหินกันจะกลับมาพบกันใหม่ จะมีโอกาสในเรื่องการเดินทาง การติดต่อเจรจาธุรกิจ งานเขียน การทำข้อตกลงสัญญา จะได้คบหาสมาคมกับผู้ใหญ่ผู้มีความรู้ ความสามารถ คอยให้การสนับสนุนให้โอกาสและให้โชคลาภ ในด้านการงาน ดาวพฤหัสบดีให้คุณส่งผลในเรื่องการทำงาน การเจรจา ชีวิตการงานมีความก้าวหน้าได้ใช้ความรู้และประสบการณ์ที่เคยสั่งสมมาในอดีต เข้ามาประยุกต์ใช้กับงานจนได้สร้างผลงานเป็นที่น่าพึงพอใจ ผลงานที่ทำไว้ในอดีตเริ่มส่งผลความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ มีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาไว้วางใจให้ทำงานสำคัญ และได้รับการยกย่องจากคนรอบตัว สำหรับคนที่ทำงานประจำเหมาะกับการประสานงาน งานด้านการเอกสาร การขอความช่วยเหลือความร่วมมือจากคนหลายๆส่วน การเป็นแม่งานจัดงานพิธีการสำคัญสำคัญ เพราะผู้คนจะเกรงใจให้ความร่วมมือและให้การสนับสนุนให้งานนั้นสำเร็จ หรือหากทำงานที่ต้องมีการเดินทางติดต่อไปมาบ่อยครั้ง หรือได้ทำงานที่มีความเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศต่างชาติจะโดดเด่นได้โชคลาภ ส่วนคนที่ทำอาชีพเซลล์นายหน้าตัวแทนจะมีลูกค้าเข้ามามาก มีรายได้ยอดขายเป็นที่น่าพึงพอใจ ส่วนคนที่ทำธุรกิจประกอบอาชีพอิสระเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีให้ผลในเรื่องการตกลงเจรจาทำธุรกิจ การเดินทางไปแสดงสินค้า ติดต่อขายสินค้า ขยายตลาดใหม่ มีความสำเร็จในการทำข้อตกลงเจรจาธุรกิจ และหากก่อนหน้านี้เคยมีคดีความหรือข้อขัดแย้งทางธุรกิจ จะสามารถไกล่เกลี่ยสู้ความก็ชนะคดี ในด้านการเงิน ดาวพฤหัสบดีให้คุณในเรื่องของโชคลาภ รายได้พิเศษ โดยเฉพาะการเป็นตัวแทนนายหน้า การแนะนำสินค้า การเป็นตัวแทนจำหน่าย การรับมาขายต่อ การเป็นนายหน้าแนะนำให้ผู้ซื้อกับผู้ขายมารู้จักกัน โดยจุดสำคัญของโชคลาภและรายได้ที่คนลัคนาราศีมีนจะได้รับ จะมาจากการเข้าสังคม การได้พบปะผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการพบกันโดยส่วนตัวหรือการใช้ช่องทางออนไลน์ จะทำให้มีชื่อเสียง มีโอกาสด้านการงานและรายได้เพิ่มเข้ามา ในส่วนด้านความรัก คนโสดมักได้เจอคนรักที่มาจากคำแนะนำของคนรู้จัก หรือการแนะนำของเพื่อนฝูง หรือได้มีการเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนกลายเป็นคนรัก ส่วนคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์ดี คนลัคนาราศีมีนจะรู้สึกกับคนรักเหมือนดั่งว่ารู้ใจกัน เหมือนคนรักของคุณเป็นทั้งเพื่อน ญาติและคนรักในตัวคนเดียว โดยคุณจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ไปท่องเที่ยวกับคนรักหรือหุ้นส่วนชีวิตอย่างมีความสุข ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งนี้ ย้ายเข้าไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกับดาวมฤตยู ซึ่งเป็นดาวเพศภัยและการเปลี่ยนแปลง ในตำแหน่งราศีพฤษภ จึงส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสังคม เพื่อนฝูง สภาพแวดล้อม โดยคุณจะได้เข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคย หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบการใช้ชีวิต โดยเฉพาะการคบเพื่อนที่มีพื้นฐานความคิดที่แตกต่างกัน และยังต้องระวังการพบเจอความวุ่นวาย ปัญหาที่ไม่คาดว่าจะเกิดขึ้น หรืออุบัติภัยจากการเดินทาง หรือการเข้าไปอยู่ในสังคม หรือคบเพื่อนที่ไม่ดี โดยสรุปผลการย้ายของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้จะส่งผลให้บุญเก่า หรือความดีที่คนลัคนาราศีมีนเคยสร้าง เคยทำไว้ส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องการงานและโชคลาภ และจะมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมในด้านการงาน สำหรับการทำบุญเสริมดวงชะตารับดาวพฤหัสบดี แนะนำให้คนลัคนาราศีมีนไหว้พระทำบุญนั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติธรรม หรือไปบริจาคทานบ่อยๆ เช่นการนำสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วไปบริจาคให้ผู้อื่นที่ต้องการ เพื่อเป็นการเสริมบุญบารมีให้คุณได้รับความสุขความสำเร็จจากดาวพฤหัสบดีมากขึ้นไปอีก